วาสนาเข้าข้างเราเราได้เป็นศิลปิน เราจะทำอะไรบ้างครับ ให้กับครอบครัว และก็ตัวเราเอง ที่ตั้งใจไว้
ผมก็จะไปสร้างบ้านให้แม่ครับ
อืม
ครับครับคือผมก็คือถ้าผมสร้างบ้านให้แม่คือ สมมติว่าถ้าผมได้เป็นศิลปินปุ๊บแล้วก็
อืม
คือไม่ใช่เฉพาะแม่หรอกครับที่สบาย
ครับ
ในคนในหมู่บ้านของผมก็สบายขึ้นด้วยครับครับ
คือ
ห้าสิบหกสิบอะไรอย่างนี้เลย ให้มันไปข้างหน้า อย่าห้ามเบานะ แค่ท่านแค่อันนี้แค่อันนี้ อันอื่นก็เหมือนเดิมนะ โอเคไหมทุกคนโอเคโอเคไหม
อย่าฝ่าเมื่อยอย่าฝ่าเมื่อยกับอายเด้อลาให้เจ้าสาให้เจ้าสาซอยอายทุ่มเทอย่าเฝ้าถอดใจช่วยกำลังใจถ้าเจ้าไปอายอยู่บ่ได้เด้ชีวิตกำลังเซหัวใจกำลังซ่อมยังบ่พร้อมบ่พร้อมที่เสียเจ้าไปเจ้าเข้ามาในมืออายหมดจึงต้องขอโทษที่พาทุกข์หลายอายให้สัญญาที่พาเจ้าอยู่ดีได้เมื่อนี้ลำบากสำใดก็หายใจไว้เด้อ อย่าฝ่าเมื่อยอย่าฝ่าเมื่อยอย่าฝ่าเมื่อยกับอายเด้อลา ให้เจ้าสาให้เจ้าสาซอยอายทุ่มเท อย่าเฝ้าถอดหรือช่วยกำลังใจ ขาดเจ้าไปอายอยู่บ่ได้เด้ชีวิตกำลังเซ หัวใจกำลังซ่อม ยังบ่พร้อมบ่พร้อมสิเสียเจ้าไป อย่าเฝ้าถอดหรือช่วยกำลังใจ ถ้าเจ้าไปอายอยู่บ่ได้เด้ชีวิตกำลังเซ หัวใจกำลังซ่อม ยังบ่พร้อม บ่พร้อม สิเสีย เจ้าไป
ปรบมือค่ะ นี่ซ้อมครั้งแรกนะคะดนตรีเล่นดีมากพอพอไม่มีเครื่องเป่าพวกมึงไปได้สวยมาก จริงๆเพราะไม่มี เพลงที่ไม่มีเครื่องเป่าเล่นดีมากเลยงงมากนะคะอ่ะห่อหมกฮวกเชิญน้องเต้ยเชิญอนันต์ค่ะ ห่อหมกฮวกใช่ปะใช่ห่อหมกฮวก
เอาหัวครับ
ห่อหมกฮวกเนาะที่มีเม็ดเล่เออ
ยามคือหอดเพลง
พอไม่มี พอไม่มีเครื่องเป่าร้องดีจริงๆอ้าวไม่ไปไหนหมด เออพอไม่มีเครื่องเป่าร้องดี
เอามา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ไมค์ครับไมค์ตัวหนึ่งมา
วันนี้เราซ้อมคอนเสิร์ตใหม่ม้วนซื่นนะคะ
สวัสดีครับ
ห่อหมกฮวกเราแบ่งวรรคกันยังไงคะ อ่ะโอเค นะคะอ่าแนะนำตัวเลยแฟนคลับนะคะ
สวัสดีครับผมเต้ยจักรวยครับ
เฮ้ย
เต้ยจักรีครับ
สวัสดีครับผมอนันต์ครับ
อะไรจะร้องชัดไหม
เอ่อ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าน่าจะมีหลุดครับ <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีมากๆ สวัสดีหลายๆสวัสดี โอ้ยเรามาถึงเนี่ยสวัสดีครับเบวีรศักดิ์
เอาล่ะ
อ่าเพลงต่อไปนี้คือเพลงห่อหมกฮวกนะคะคุณผู้ชมนะคะที่อยู่
ครับ
ดูไลฟ์สดอยู่ก็เต้นไปได้เลยนะคะเพลงนี้สนุกมากถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
มาเพลงเร็วก็ดิ
ทำทำเออเวลาเพลงช้ามึงตีเร็ว เวลาเพลงเร็วมึงตีช้า ไอ้คำ ห้าเอาจังหวะพี่ห้าสี่สามไป
เมื่อนี้เฮือนคอยเพิ่นไว้พระไส้หอยลงทงหาหอยหอยลาหาป่ามันสดอยู่บวกในหัวป่า นาแมงดาและกบนอ
มือนี้คอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงเฮามีสิ่งที่ตำดังมีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งหังถอนในใจดังๆกำลังนั่งไม่คอยใส่
ได้อยู่ครับ ถึงอยากสิห้องอยากสิให้เพิ่นบอกคอยให้เป่าไปเอาเฮาบ่ครัวให้ป้าสากอนเบิ่งไปหอดเฮือนป้าเอ้ยหาป้ามาเกือพอป้าเราบ่อยู่บ้าน อะไรมาพูดกำรถเสียอย่างหัวแหงลงแหงว่าเลิกกันเลยฮะรถแหงก็ถึงทึบทึบป่าห้องทึบทึบฝนกระตกครับขาดหัวอะไรมาห้องหามก็ต้องเอาเปียกหอดหมกโค พ่อบอกว่าเอาไปป่าป่าไปหน้าเลยหอยหน้าหัวตาตอบรถเสือกอย่างหัวแหงลงแหงว่ารถกันเลยฮะรถแหงก็ปิดทึบทึบป่าห้องทึบทึบฝนกระตกครับขาดหัวอะไรมาห้องหามก็ต้องเอาเปียกหอดหมกโค โอ้โห แพนกล้องไปด้านหลังสิฮะ ตายไปกระด้งเลยครับเมื่อกี้ ทางมันก็ไกลห่างกว่าสิหอดเพียนเฮา ทนไว้หลายผู้ยืนดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาใส่เอา ทั้งสี่ห้า โดนเข้ากะห้างจูงมาหมากะเฮา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ยคือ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 พ่อบอกว่าเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าเลยหอยหน้าหัวอาสามรถเสือกอย่างหัวแหงต้องแหงหัวรถกันเลยฮะรถแหงออกคือคือคือป่าห้องคือคือฝนกันตกครับขาดหัวอะไรมาหอดทำก็มาตกมาเอาเปียกหอดหมอโกว่าไงพ่อบอกว่าเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าเลยหอยหน้าหัวอาสามรถเสือกอย่างหัวแหงต้องแหงหัวรถกันเลยฮะ ว่าคือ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 ฝนกันตกครับ ขาดหัวอะไรมาหัวหามกับตกกระเพราเปียกหอดหมกหัวทำพอทำพอหมกหัวแค่คิ้วแค่หัวหามพกกระดูห้วยป่าเล่าหูบอคือหัวเฮาหอหมกหัวไปป่าป่าห้วยป่าเล่าหูบอคือหัวเฮาหมกหัว ป่าป่า ใส่กันเลยนะจ๊ะใส่ตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเลย สำหรับเราก็ต้องใส่ตรงนี้ แหม่ เจ็บเอว
เร็ว เร็วไปไหมเร็วไปไหม
กำลังดีครับ
นั่น
กำลังดีกำลังดีผมว่า
มาช่วยร้องเพลงให้คนลำเก่งแม่กัน ก็คงไฟขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานฉลองเพิ่มทุนงานไหนก็ลุ้นไม่พลาดสักงานรอบกองไฟรถพระป่ายังสนุกสนานเสียงของสนุกนานเป็นเสียงของกลองสามชา เสียงเพลงปกตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงปกตึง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  เสียงกลองปกตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันให้เต้นไปตามเสียงเพลง เทศกาลงานปีใหม่ประเพณีงานออกร้านประจำปีเพลงทำนองนี้ที่คอยขับขานเหนือใต้กลางตะวันออกอีสานเต้นจังหวะเดียวกันใครไหนเดินผ่านก็อดไม่ไหว น้องนาอาและลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ไม่รู้เรี่ยวแรงเขาแข่งขันกันมาจากไหนหน้าเวทีมีแรงเท่าไรใส่ไปสนุกกันแบบคนไทยที่มีหัวใจสามชา พี่น้องเอ๋ยพอกลองมันตกขามันก็มันเสียงเพลงสนุกเต้นกันสนั่นขยับขยกโยกกันเป็นพรวนบางไรรำคาไรกระโดดแอวเตียวย้อยยวนทำก้นกระดกโบกมือชักชวนใครมีท่าใหม่เต้นไปด้วยกันผู้สาวเอ๋ยมาออกสเต็ปเต้นกันสนั่นมาออกสเต็ปให้มันอร่อยขยับขยับเข้ามาใกล้กันอย่าเขินอายพี่ขอโอกาสจากเธอสักวันขอโคกสักหน่อยดีกว่าสักพันอย่ารังเกียจกันนั่นน้องเนื้อนวลตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึง ตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึง เทศกาลงานปีใหม่ประเพณีงานออกร้านประจำปีเพลงทำนองนี้ที่คอยขับขานเหนือใต้กลางตะวันออกอีสานเต้นจังหวะเดียวกันใครไหนเดินผ่านก็อดไม่ไหว น้องนาอาและลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ไม่รู้เรี่ยวแรงคือกำแข่งขันกันมาจากไหนหน้าเวทีมีแรงเท่าไรใส่ไปสามชาเสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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  เสียงกลองโป๊ะตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันให้เต้นไปตามเสียงเพลง เสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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  เสียงกลองโป๊ะตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันให้เต้นไปตามเสียงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึง เฮ้ย
ไม่ง่ายอ่ะเพลงทำไมเอ
เหนื่อยชิบหาย
ทำไมเพลงเอง่ายทุกเพลงเลยอ่ะ
เขาส่งมาตั้งแต่แรกแล้วพี่
อ๋อเขาไม่รู้อ๋อ อ๋อแสดงพี่เอพี่เอไม่มีแก้แก้ไขเพลงใช่ไหมคะ
สุดยอด
พี่เอส่งเพลงนี้ตั้งแต่แรกอ่ะอ่ะต่อพี่เออีกเพลงหนึ่งนะคะชื่อเพลงงัดทางงัดค่ะ
ครับ
ไปไหนอ่ะ
เอาเนื้อครับ
โอ๊ย <laughs>
อะไรนะ เอาเสียงข่อยนะ
สวัสดีจ้าทุกคน ตื่นตั้งแต่เช้า เอาไว้จากง่ายมากเอทำเหมือนคนขี้เหล้า ร้องเหมือนคนขี้เหล้าได้เลย มา ตีเบาๆก็ได้มึงไม่เหนื่อยเลยคาม ฮะ เออ
มันผ่าตัด
มึงจะ
ข้อมือมาครับ ผ่าตัดมา
มึงก็ตีแบบ ไม่ต้องตีแบบรุนแรงก็ได้ตีแค่ตีพอได้รู้ว่าจังหวะต้อแตะต้อของมึงไป เออ อ้าวมา เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ขอโทษครับ
<laughs>
เต้นเพลินไปนิดนึง อ่ะโอเคครับ
ไม่มา
อติอติ
ขอเสียงดังๆ
ดวงตะวันส่องแสง ยังตาอายแต่เศร้า อายก็คิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุบมาแกงก็อยากที่สวนเจ้าไปลงทงลงทาเห็นละไปเฮือนตาคำแพง อย่าลืมเด้อตาตาเทียงน้อยไว้กดไว้แทงหากย้อนแยงมันอาจจะเกิดธุรกิจว่าไง งัดทังงัดทังงัดทังงัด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  แย่เด้อพี่น้องเด้อ ให้แสดงจังใดที่ไอ้ได้ไปหาดอกมันก็พอได้ไกลใดแงแต่อยากบ่มีไผก็หน้าบ่รอแต่หักหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง ก็อยากที่สวนเจ้าไปลงทงลงผักและไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะหาเสียมน้อยไว้สดไว้แทงยามย้อนแยงมันอาจจะเกิดโยน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ที่ให้แสดงจังใดที่ไอ้ขึ้นไปหาหนอไม่กับพ่อได้ไกลใดแงแต่จะบ่มีไผก็หน้าบ่รอแต่ฮักหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ร้องมาอีกคันสุดท้ายชัดสุด
ครับผม
อ่ะของเอหมดแล้วครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ต่อไป เต้ยเต้ย
ครับ
มา
ดาวร้าย
วาสนาเข้าข้างเราเราได้เป็นศิลปิน เราจะทำอะไรบ้างครับให้กับครอบครัว และก็ตัวเราเอง ที่ตั้งใจไว้
ผมก็จะ ไปสร้างบ้านให้แม่ครับ
อืม
ครับครับคือผมก็คือถ้าผมสร้างบ้านให้แม่คือ สมมติว่าถ้าผมได้เป็นศิลปินปุ๊บแล้วก็
อืม
คือไม่ใช่เฉพาะแม่หรอกครับที่สบาย
ครับ
ในคนในหมู่บ้านของผมก็ สบายขึ้นด้วยครับ ครับ
คือ